สบายดี อยู่เทิงภูเย็นดีเนาะ เย็นสบายสบาย โอ้คนถ้าก็เกิดลูก
ว่าอยู่ต่างประเทศกันซะ
ฮะ
อยู่ต่างประเทศที่
บ่นะ
กุลาฮอ
คนลาวแท้ๆนี่แหละ เป็นต่างประเทศ
ก็ได้ดีนี่มีไปเนี่ย
วะ
เนี่ยเพียนี่กินนะทำดีเนี่ยเฮาเอาเหอะ
เพิ่นถ้าเกิดลูกกันบ่ เพิ่นมีเล็กน้อย
เออเกิด
วะไปเบิ่งได้บ่
เดี๋ยวยูทูบก็เบื่อไรเบื่อไร
ได้เนาะ
ได้
บ่ได้เบิ่งนี่แหละง่ายกว่าไปทางนี้แล้ว
นี่เจอนี่กูจะได้นะ
มาพี่แล้วง่ายกว่า อันนี้หมูป่าหรือหมูบ้านนี่ ฮะหมูป่าหรือหมูบ้าน
หมูป่าหมูป่า
หมูป่าปะ แม่นบ่เนาะหมูป่า หมูป่า หมูป่าอยู่ป่าแล้วเนาะอยู่บ้านน่ะหมูบ้านแล้วนี่นะ สิมานั่งเล่นน้ำมันเขาเฮือนซ้ำ ผู้ชายหรือไม่ยิงลูกเจ้า ผู้ชายหรือไม่ยิง วะแนวนี้บ่หรือแนวนี้ แนวไหน แบบนี้หรือแบบนี้ <laughs> บูจ๊ะอ๋ออานาผู้นี้น้อยอานาผู้นี้น้อยอานาเป็นคือกันกับผู้นี้หรือคือกันกับผู้นี้ อ๋อบูจัก <laughs> บูจักเหรอวะ คือผู้ว่านี่ อ๋อเกิดที่ห้องหมอวะ
โอ้เพื่อนไปเชื่อไปละตอนรู้แล้วก็เกินเลย
เกิดเลย
เออ
โอ้ดีเนาะ อ๋อเกิดไปสบายเกิดง่ายเกิดง่าย
ลาว
อ๋อเกิดง่ายเนาะ
เออลาว
เจ้า เห็นว่าเพิ่นจะไปสุขศาลา ไปบ่ทันซ้ำเกิดก้อนมาซั่น ไปเลขวะ ฮะบ่หนาว โอ้ ปล่อยเราเย็นนี่ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ อะไรนี่27 องศา หนาว น้ำเขามีตลอดเบิดปีบ่ น้ำนี่มีตลอดบ่ ฮะ บ่มี มีแต่ยามฝน โอ้ย ลมมันก็นะ นี่นะนี่น้ำนี่นะน้ำนี่ มีเบิดปีบ่ มีตลอดบ่ เออถามแน่ น้ำเฮานี่มีตลอดบ่
บ่อันนั้นมื้อนี้ไปเป็นแล้วก็มีแต่2-3มื้อหั่นน่ะ มันบ่มาเลย
เขาก็มือบ่มาเลย
เออแต่มื้อนี้ไปเป็นหั่นมันบ่ปกติหั่นนะ
เจ้า อ๋อ ปกติแหละมีไส้เบิดทั้งปีบ่น้ำนี่ หรือว่ามีเฉพาะยามฝนยังมี
แต่2-3มื้อแล้วก็2-3มื้อแล้วก็เพ2-3มื้อแล้วก็
กระเพ
เออไปเป็น
โอ้แสดงว่าสายยางบ่ดีละ มันเริ่มเบิดคุณละ
แต่จุดเท่ากับแกหั่นน่ะไปแปหั่นน่ะแต่ อันนี้ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
ถ้าสมมติว่ามัน เป็นสายยางดีๆเป็นทอโตโยดีๆมันก็มีใส่ตลอด
จากบ่ในทานน่ะจุเท่าหั่นจุนี่หั่นน่ะผู้หั่นน่ะ
อืม
บ่ชูจูปกติแม่นแล้วไรปกติมันเรืออะไรเนี่ย
อ๋อสี่มื้อมื้อนี้ไปนี่
สี่มื้อ ไปแปลงมาสี่มื้อ
อืม
ของการนี่อ่ะ
ตายแล้ว
อ้าว
เมื่อยเมื่อย
ไม่ก็ เอามาจะใส่น้ำนี่ดึงมาจะใส่คนงานใส่
เอาต้องใช้ต้องใช้ว่าเทียละ
ลงมันเท่านั้น
ไกลบ่
ไก่โอ้
จักลัก
อันนั้นอยู่น่ะ
ประมาณ200 2,000กิโลเมตรนึง
2,000 เมตร 2,000 เมตรที่
พอสิไปอยู่ห้องสพอสิ
โอ้2,000
สพ
2,000เสีย
สพ
3,000กิโลเมตรบ่
สพสิไปอยู่
จิแม่นน่ะ3,000กิโลเมตรนึงอันนี้ก็บ่ได้ ติดตามดีนะบ่ได้
ประมาณ 3,000 เมตร
เออ
3,000 เมตรก็ประมาณ2-3 ลัก
เออ2 3,000เมตรกับสาลัก
ประมาณ3 ลัก
ร้อย
แต่ว่าน้ำมีทั้งพูนมีหลายบ่
มี
มีโอ้
มีหลาย
มี
ถ้าเขามีท่อดีๆนี่ก็ใส่ตลอดเบิดปีเลย
เออเลย
ได้เนาะ
เลย
ยามแรง เท่าไหร่บ่มีน่ะ
ยันแล่นมีอะไรไปว่าพออยู่ตัวใส่ลาย
ยามแรง
โอ้ย
ยามแรง
บ่มีอูน้ำเด้คันมีอูน้ำเยอะใช่ก็สิได้โอ้อันนี้บ่มีอูเด้
ท่านั้น
อัดมันแตกนี่
มีอุ่นใหญ่นี่
อัด
มีอุ่นใหญ่นี่
แตก